กาญจนบุรี บริษัท Number One Marketing จัดกิจกรรม กีฬาชกมวยไทยสากล ต่อต้านภัยยาเสพติดเพื่อการกุศล Sharp Fighter ช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาส บ้านพักคนชรา ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายวิศารท์ พจน์ประสาท นายวิรัตน์ สินธุฉ่ำ โปรโมเตอร์ Sharp Fighter ธนูเงิน ส.จิราดา เป็นโปรโมเตอร์มวยกรรมการตัดสิน พร้อมคณะทำงานได้ร่วมแถลงข่าวกับสื่อมวลชน ในการจัดการแข่งขันกีฬาชกมวยไทยสากล ต่อต้านยาเสพติดเพื่อการกุศล ณ สนามกีฬาลอนโบวล์ แก้มลิง บ้านหัวนา อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ทั้งนี้เพื่อใช้เป็นเวทีที่เปิดให้เด็ก เยาวชน และประชาชน ได้มีโอกาสแสดงทักษะด้านกีฬามวยไทย ห่างไกลจากยาเสพติด ใช้เวทีมวยเป็นที่รวบรวมคนเก่ง คนกล้า รักในกีฬามวย ได้แสดงออกโดยถูกต้องตามกฎหมาย ตลอดจนเพื่อเป็นการสมทบทุน นำรายได้ไปช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาส ผู้สูงอายุในบ้านพักคนชรา และสาธารณกุศลต่างๆต่อไป ในด้านของนายวิศารท์ พจน์ประสาท กล่าวว่า การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ เป็นกีฬามวยของจังหวัดกาญจนบุรีในรูปแบบใหม่ ที่ผสมผสานมวยไทยกับมวยสากล เยาวชนรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ห่างไกลจากยาเสพติด เป็นกิจกรรมที่สร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างชุมชน ให้เข้มแข็ง ปราศจากอบายมุข ตลอดจนเป็นเวทีที่คัดเลือกคนเก่ง และคนกล้า ได้เข้ามาแสดงทักษะด้านมวยไทย ในวงกว้างได้ถูกต้อง ถูกกฎหมาย โดยมีคณะกรรมการ แพทย์สนาม สนามแข่งขันที่ถูกต้องตามมาตรฐาน และปลอดภัย โดยผู้เข้าร่วมการแข่งขันต้องไม่เป็นนักมวยอาชีพ มวยสุ่ม ส่วนเงินรางวัลจะมอบเป็น สาม รุ่น รุ่นละ ห้าหมื่น บาท ถือว่าเป็นครั้งแรกของจังหวัดกาญจนบุรี ที่เป็นการรวมตัวของเด็กเยาวชน ที่จะได้แสดงความสามารถเป็นการชกในรูปแบบมวยสากล สร้างสรรค์ แพ้คัดออก เพื่อให้มีผู้ชนะคนเดียว โดยมีกติกาสากล ใบอนุญาตการแข่งขันจากการกีฬาแห่งประเทศไทย และผู้เชี่ยวชาญ มาทำหน้าที่สำหรับคู่มวยที่จะขึ้นชกในแต่ละไฟต์ ทั้งนี้จะดำเนินการจัดการแข่งขันชกมวยไทยสากล ต้านภัยยาเสพติดเพื่อการกุศล เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า กันยายน ยี่สิบเก้า กันยายน และ สิบสี่ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกา ถึง ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ น ณ บริเวณสนามกีฬาลอนโบวล์ แก้มลิง บ้านหัวนา อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี จากนั้น นายวิศารท์ พจน์ประสาท พร้อมคณะทำงาน ได้ร่วมต้อนรับพลเอกสมชาย วิษณุวงศ์ อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาญจนบุรี เขตหนึ่ง และแขกผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมชมมวยไทย คู่เปิดสนามในคู่เด็ก กติกาการชก ยกละ สอง นาที ห้า ยก โดยเมื่อเสียงระฆังดังขึ้น นักชกแต่ละฝ่ายต่างเดินหน้าเข้าแลกหมัด เท้า เข่าศอก กันอย่างดุเดือด สร้างเสียงเชียร์ให้กับพี่เลี้ยงและประชาชนที่เข้าร่วมชมกันอย่างสนุกสนาน เร้าใจ จนระฆังสิ้นเสียงในยกที่ ห้า ฝ่ายแดงจากเมืองกาญจนบุรี สามารถทำคะแนนได้ชัดเจน เข้าตากรรมการ จนสามารถชนะได้ในที่สุด ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน รายงาน